สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้า วันนี้ยายจ๋าจะกินมาม่าเกาหลีอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้กินซองดำเนาะ เผ็ดๆแซ่บๆอีกตามเคย รสชาตินี้ก็ยังไม่ได้ลองนะคะ เดี๋ยวมาผสมกันเลย ว่ามันจะเผ็ดเท่ามาม่าคูณสองไหมเนาะ อันนี้ทุกคนบอกว่ารสชาตินี้จะอร่อยกว่า นิ่มลงนิดนะคะ เดี๋ยวจะกินมะเขือเทศหลังบ้านเป็นลูกๆเลยแก้เผ็ดเนาะ แล้ววันนี้แก้เผ็ดของยายจ๋าก็จะมีแคนตาลูปนะคะ หวานๆอุ้ยหอม ชอบมากเลยเวลาซอส เปิดซอสเขาเนี่ย เพราะซอสเขาจะหอมเหมือนซีอิ๊วดำนะคะ งาด้วย ติดใจมาม่าเกาหลี หอม เผ็ดนะคะ เผ็ดเผ็ดปาปริก้าลูกโต หลังบ้านนะคะ ไข่เละเลย มีไข่ต้มยางตูมเนาะ ไส้กรอก ฮอทดอกนะคะ กุ้งลวก กุ้งดัดกระทะ ดัดเนยนะคะ อุ้ย แดงแดงแล้ว แดงแล้ว เดี๋ยวมาดูหน้าตากัน ไข่ต้มยางตูมเละแล้ว มา ลุยเลยจ้า มากินด้วยกันเลยนะคะ สีนี้ไม่น่าจะเผ็ดเท่าคูณสองเนาะ แต่ว่าดู น่าอร่อย มา มาจ้า คำแรก ก็เผ็ดอยู่นะ เผ็ดหอมพริกไทย เดี๋ยวจะกัดมะเขือเทศหลังบ้านลูกใหญ่ๆ แก้เผ็ดนะคะ เผ็ดค่ะเผ็ด หอมหอมหอม ดูเนื้อ มะเขือเทศที่เราปลูกเองนะคะ รสชาติมันจะอร่อยมาก หวานกรอบ แก้เผ็ดได้เลย ไข่ต้ม ไข่ต้ม จี๊ดถึงใจ เกาหลียอดฮิต กับฮอทดอกนะคะ ไส้ย่อย ปาปริก้ากรอบๆ จากสวนหลังบ้านเลยนะคะ กินผักเยอะๆมันจะได้ไม่เผ็ดนะคะ รสนี้ที่ยายจ๋ากินวันนี้นะคะ อร่อยค่ะนุ่มลงนิดนึงเนาะ ยังไม่โหดเท่า เผ็ดคูณ2นะคะ แต่ก็เผ็ดร้อนได้ใจนะคะถูกใจยายจ๋าเลยเนาะ ยามเหนื่อยๆมาอย่างนี้สดชื่น กุ้งตัวโตๆ อย่างนี้เองที่พี่ราตรีบอกว่าขาดไม่ได้นะคะยามเหนื่อยๆเนาะ หลังจากเลิกงาน แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า บอกเลยยายจ๋าติดใจมาม่าเกาหลีนะคะ แต่ว่า หลายๆรสก็ยังไม่ได้ชิมเนาะ แต่ว่ารส กิมจิ ที่เอาลูกสาวเอามากินประจำมากินก่อนที่รสพวกนี้จะออกมานะคะรสกิมจิยายจ๋าว่ายายจ๋ากินไม่ได้เนาะ <laughs> ยายจ๋าว่ากลิ่นมันแรง แต่พอได้กลิ่นแล้วเราไม่ได้ชิมไงชิมแล้วอาจจะอร่อยก็ได้นะคะ กุ้งดอดเนยก็อร่อยนะ เข้ากันนะคะ ถ้ากินมาม่าล้วนๆก็ไม่ไหวเหมือนกันต้องหาตัวช่วย ผักกรอบๆนะคะ อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะแต่มีลมเย็นสบาย แซ่บถึงใจ ดูเนื้อเขาหนามาก มะเขือเทศที่นี่หวานนะคะ นี่แต่จะกินหมดไหม <laughs> เล่นกัดแบบนี้ ใครจะกินให้เนี่ย อร่อยนะคะ วิตามินสูงด้วยเนาะจากมะเขือเทศ แก้เผ็ดได้เลยนะคะ ถึงใจพี่น้องจ๋ามา กัดแบบนี้มันสดชื่น <laughs> จะบอกว่ากัดแบบนี้มันซกมก อร่อยต้องลองนะคะ เนื้อแน่นลูกใหญ่ๆหวาน น้ำลายใหญ่ย้อย <laughs> ขอโทษขออภัย พูดถึงกินมะเขือเทศก็แก้เผ็ดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า หวานอร่อยนะคะ อมเปรี้ยวนิดๆ สะใจ มีคนท้ายายจ๋ากินมาม่าเกาหลี2ห่อนะคะ ยายจ๋ากิน2ห่อไม่หมดไม่หมดจริงๆ เพราะยายจ๋าเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเคียงเยอะอะไรประมาณนี้ป่ะ ชอบเส้นเขานะคะนุ่มเหนียวเนาะ หมดแล้วหมดแล้ว แซ่บค่ะ มะเขือเทศหมดครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวไว้กินต่อเนาะ มาแก้เผ็ดด้วยแคนตาลูปกันดีกว่า แซ่บจ้าแซ่บจ้า แคนตาลูปก็หวาน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะยาวไปนะคะ มาม่าเกาหลีกินทีไรก็อร่อยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองต้องไปหามาลองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะติดใจเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามยายจ๋าด้วยเนาะ แซ่บสามโลกนะคะ แซ่บถึงใจ กินแล้วอร่อยด้วยนะคะ กินแล้วสดชื่น เผ็ดๆแบบนี้ยายจ๋าชอบนะคะ มาค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ แก้เผ็ดแก้เผ็ด